สวัสดีครับทุกคน แซมมีรถ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์หลักหมื่นเข้ามานะครับ เพิ่งเข้ามาเมื่อคืนเลย รถนี้เข้ามาอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด คันนะครับ เลขไมล์ไม่ข้ามแสนทุกคันเลยนะครับผม เป็นรถมือเดียวไมล์แท้แน่นอนนะครับ สามารถตรวจสอบกับทางศูนย์ Toyota ได้เลยนี่ เดี๋ยวแซมพาไปดูทีละคันกันเลยนะครับ รถนี้เข้ามาไม่มีคันไหนเลขไมล์ข้ามแสนเลยนะครับผม รถนี้เข้ามาเนี่ยแซมเปิดราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เริ่มจากคันแรกนะครับ ทะเบียนนี้นะครับจำไว้ให้ดูดีนะครับผม สองแปดหนึ่ง นะครับผม เริ่มคันแรกก่อนเลย เลขไมล์คันแรกอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม ตัว หนึ่งจุดหก จี เนี่ยภายในจะเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับ มาพร้อมกับตัว Push Start นะครับ แล้วก็ Multi Function ที่พวงมาลัยนะครับผม คันต่อมาครับทะเบียน แปดห้าหนึ่งหก นะครับ คันที่สองนะครับ แซมไล่ไปดูทีละคันเลย คันนี้ทะเบียน หกหมื่นเก้าพัน นะครับ ถัดมาคันนี้ครับ ทะเบียน แปดห้าสองหนึ่ง นะครับ โอ้ เจอทีเด็ดเลยครับคันนี้ สามหมื่น เท่านั้นนะครับ สามหมื่น เท่านั้นไม่ค่อยได้วิ่งเลยนะครับผม ทีเด็ดเลยครับจำทะเบียนไว้ได้ดูให้ดีนะครับอ่าให้ดูอีกครั้งหนึ่ง แปดห้าสองหนึ่ง ครับ ถัดมา แปดห้าหนึ่งสอง นะครับ แปดห้าหนึ่งสอง เลขไมล์ หกหมื่นเก้าพัน นะครับ อ่า ถัดมา แปดห้าสองสี่ นะครับ โอ้โห คันนี้ ทีเด็ดกว่าครับ ทะเบียน หนึ่งหมื่นสองพัน เท่านั้นครับ แปดห้าสองสี่ มา อันนี้ดูซะหน่อย โอ้ โอ้โห เบาะนี่ยังไม่มีรอยย่นเลยนะครับ ใหม่จริงๆ ไม่ค่อยได้ขับเลยนะครับเนี่ยไปดูเบาะด้านหน้าก่อน อ่า นี่เบาะ นิดเล็กน้อยนะครับ อ่าย่นเล็กน้อยครับ ตรงนี้แซมก็จะมีการสปงสปาขัดให้เรียบร้อยนะครับผม โอ้คันนี้รับรองเลยว่าไปไวแน่นอนนะครับ ดูทะเบียนกันอีกครั้งหนึ่ง แปดห้าสองสี่ ครับ ไมล์ หมื่นสองพัน นะครับ ต่อมา สองเก้าศูนย์ คันนี้ก็ไม่น้อยครับ หมื่นสองพัน นะครับ มา อีกสองคันนะครับ แปดห้าสองหก นะครับ คันนี้ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ เป็นไมล์กลางๆไม่มากไม่น้อยนะครับผม อ่านี่ครับแซมให้ดูสำเนาเล่มนะครับนี่ครับเป็นปีสิบแปดนะครับ ไม่มีการลากจดนะครับ แท้แน่นอนนะครับนี่เป็นรถลำดับที่หนึ่งครับของหมดสัญญาของอาคเนย์แคปิตอลนะครับผม นี่ คันสุดท้ายครับแปดห้าสองเจ็ดนะครับ อ่าคันนี้เลขไมล์สามหมื่นเจ็ด นะครับผมโอเคครับ รถนี้เข้ามาอยู่ประมาณแปดคันนะครับนี่ทำให้ดู รถทุกคันของแซมนะครับมีรับประกันในเรื่องของหลังการขายก็คือ รับประกันเครื่องแล้วก็เกียร์ให้หนึ่งปีหรือว่า สองหมื่น กิโลเมตรให้ทุกคันเลยนะครับแซมมีให้ทุกคันนะครับราคาย้ำอีกครั้งครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเลขไมล์ไม่ข้ามแสน นะครับ ราคาเงินสดก็ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับราคารวมแวตให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนถ้าลูกค้าอยากที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับดอกเบี้ยของแซมจะเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้า เท่านั้นนะครับสามารถผ่อนยาวสูงสุดได้ถึงเจ็ดปีหรือว่าแปดสิบสี่เดือนเลยนะครับ ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า สำหรับลูกค้ามีประวัติ เครดิต เช่นผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อนมอเตอร์ไซค์ หนึ่งปีขึ้นไปนะครับหรือว่าสิบสองยอดบิลนะครับผมใครหาอยู่รีบเลยนะครับแซมอยู่บางพลีสมุทรปราการนะครับผมเยื้องๆบิ๊กซีบางพลีนะครับมาไม่ถูกยังไงก็โทรหาแซมได้นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ แล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ